เขียว สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ MSX อีกแล้วนะครับ ได้มาเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายคันเขียวคันแดง มีพี่เขาจองนะครับ
เสียงดังไหมรถ10 ล้อจอด
น่าจะเสียงรถบรรทุกเข้านะแต่ก็พอ ทำคลิปลงเล่นกับเพื่อนๆได้อยู่ คันนี้มันพิเศษตรงไหนรู้ไหมสติกเกอร์ อันนี้เขาเรียกสติกเกอร์อะไรนะ
มันออกจากศูนย์น่ะมันยังไม่แกะเลย
เป็นเลขเครื่องใช่ไหมตัวนี้ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์เลขเครื่องที่ออกจากโชว์รูมมาออกจากศูนย์นะครับ ยังไม่แกะเลยนะรถคันนี้4 เดือน
เครื่องยังไม่ร้อนเลยมั้ย
ใหม่กิ๊กจริงๆนะครับผม น็อตไม่เคยมีตัวขยับเลยผมเชื่ออย่างนั้นนะคันเนี้ยเพราะว่ามัน ผมดูแล้วมัน
เหมือนพวกสีเคลือบสีอะไรยัง
กิ๊บ
เงาวิ่งอยู่เลยครับตรงเนี้ย
ดูสีรอยสีเคลือบยังวิ่งอยู่เลย ทั้งสองคันเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมถ่ายคันนี้ก่อนนะ
ได้เอากุญแจมาไหม
กุญแจ อยู่ข้างในไม่ได้เอามา
ไม่2,000 โล นี่แหละ
อยู่ข้างบนแหละเขียนว่าเขียวดำนะ ครับ ยางหน้าเป็นยาง ยางเดิมเหมือนกันนะครับยางเดิมเดิมหมดเลย ใช่สองดอกโอเคใช่กุญแจสองดอกนะครับคันนี้
ที่ใหม่แค่ไหนดูการใช้งานจากกุญแจ
ดูการใช้งานจากกุญแจนะครับ วิ่งเลย
ไม่มี รอยเสียบเลยนะครับ ใหม่เหลือเกิน ใครได้โคตรคุ้มกันนี้
ใครได้ไปโคตรคุ้ม 2,500 กว่ากิโล ถือว่าแทบไม่ได้ใช้นะ แต่มีคนมาจีบไว้แล้วนะคันนี้แต่ยังไม่มาดูมีคนมาจีบไว้แล้วนะ
มาดูยังไงก็จบอยู่แล้วแหละ
ดูชุดสเตอร์โซ่เป็นโซ่เดิมนะ โซ่เดิมนะ หางปลายังไม่มีรอยตั้งนะครับ น็อตล้อไม่มีรอยขยับเลย คันนี้ขาย37,500 บาทนะครับผม 37,500 บาทถูกกว่ามือหนึ่ง40,000 กว่า 40,000 นิดๆถูกกว่ามือหนึ่ง40,000 นิดๆนะครับราคาเงินสดนะ นั่งคล่อมให้ดูหน่อยดิ ถ้าขับไปรับสาวสาวนั่งตรงไหน นั่งอยู่นี้ ไม่ได้นะลายหมด ต้องนั่งข้างหลัง ไข่ติดถังหลังติดนมนะครับพวกนี้ <laughs> ใช่ไหม วัยรุ่นเขาบอกว่า
นี่ฮะดีกว่าเวฟเพราะว่าเบาะมันชิด
ดีกว่าเวฟตรงที่เบาะมันชิดนะครับ
เราจะได้นั่ง
โอเค คันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับโฉมปัจจุบัน ถ้าขับคันนี้เข้าไปจอดร้านมือหนึ่ง ดูไม่ออกนะครับ
ใครมาดูไม่จบดีกันนี้ถือว่าพลาดเลยนะ ใครดูแล้วไม่เอาเนี่ย
ใครดูแล้วตำหนิผมก็ งงเหมือนกันนะครับ คงไม่น่าจะมีตำหนิอะไร เสียงเครื่องอะไรเงียบกริบนะเราไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับเพราะว่าเสียงรถบรรทุกมันดัง โอเคเดี๋ยวผมทิ้ง เบอร์ทิ้ง ID Line ไว้นะครับส่วนมากก็ คนที่จองไว้แล้วก็จะ add ไลน์ผมเข้ามาแล้วผมก็ส่งเข้าไปให้ดูก่อนแล้วพี่เขาก็จองไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงให้เพื่อนๆเท่าไหร่ถ้าคนไหนที่สนใจ add ไลน์เข้ามาผมก็จะ ลงไว้ให้นะครับ ส่งให้ดูก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ